ก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับช่อง The Mon เหมือนเดิมครับ วันนี้จะมารีวิว อีกเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับของพระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ก็คือรุ่นรับเสด็จครับ รุ่นรับเสด็จ นี่นะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ คลิปหนึ่งครับ แต่ว่าวันนี้ได้ บล็อกทองคำมานะครับ อีก อีกเหรียญหนึ่งนะครับ รับเข้ามา แล้วก็บล็อกธรรมดา สองเหรียญนะครับ ก็พอดีก็ อีกเหรียญหนึ่งก็พอดีกับ ผีเขา มาขอแบ่งไปแล้วครับอันนั้นเป็นบล็อกสายฝน ยังไม่ทันได้ทำคลิปครับ ก็เลย ส่งไปให้พี่เขาก่อนครับ เอาวันนี้จะมาพามาชม บล็อกทองคำครับ หรือว่า บล็อกสังวานเต็มเนี่ยครับ ก็มาดูกันว่าครับว่า จะเป็นยังไง สำหรับคนที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเห็นนะครับว่า นี่คือนี่ครับ รับเสด็จ มนต์ประกาศครับ มนต์ประกาศรับเสด็จ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง จำนวนการสร้างอยู่ที่สองหมื่นเหรียญครับ สองหมื่นเหรียญ จะซูมให้ดูอีกชัดๆครับนี่อ่า นี่ผมจะไม่ได้แกะซีนะครับ มายังไงก็จะอยู่อย่างนั้นครับ ของเก่าเขาก็เก็บค่อนข้างเก็บดีครับ ก็แดงออกแป๊ดๆเลยครับ ครับนี่ดู ตอกโค้ดตอกเลขครับจะประมาณนี้ครับ นี่เป็นเลขครับอันนี้เป็นโค้ด ทีนี้ปลายจะติดนิดนึงครับจะไม่ติดนิดนึง ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนกันทุกบล็อก ส่วนบล็อกสายฝนนะครับตรงนี้จะเป็นขีดๆนะครับนี่เป็นขีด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 นะครับช่วงนี้ เป็นขีดขีดครับเส้นเป็นเส้นเหมือนขนแมวนะครับขีดลงขีดลงช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ลงมาประมาณนี้ครับ เป็นบล็อกสายฝนครับ เอานี่ครับมาดู ที่เขาบอกว่านี่ครับนี่ นี่ครับนี่ที่เขาบอกว่านี่นี่ครับบล็อกสังวานเต็มหรือว่า บล็อกทองคำนี่ครับนี่ตรงนี้ ถ้าเหรียญทั่วไปนะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาตรงนี้จะไม่เนี่ยเม็ดประคำตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ จะไม่มาจดถึงตรงนี้นะครับ จะไม่มาจดกันนะครับ จะมีแค่ เดี๋ยวจะให้ดูให้ดูว่าบล็อกธรรมดาครับจะตัวจะมีสอยสังวานครับหรือเขาเรียกอีกบล็อกนึงก็ บล็อกสังวานเต็มนะครับ ครับตรงนี้ ส่วนจุดอื่นจุดอื่นๆก็จะเหมือนกันนะครับเกือบหมดนะครับ ตามที่ผมส่องมาวิเคราะห์มาก็จะนี่แหละครับ ตามที่เขาบอกมานี่ครับ สังวาลเต็มนะครับสังวาลหนุมานเต็ม อันนี้เป็นบล็อกทองคำครับ ก็บล็อกทองคำได้มาหนึ่งเหรียญครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ทักเข้ามาแล้วกันครับได้มาหนึ่งเหรียญนะครับบล็อกทองคำ แล้วมาดูบล็อกธรรมดาครับ บล็อกธรรมดาครับอันนี้ก็ ผิวก็จะค่อนข้างจะกลับแล้วนะครับจะออกดำๆแล้วครับทองแดงผิวไฟเหมือนกันครับ ครับทองแดงผิวไฟเหมือนกันครับ นี่จะเป็นบล็อกธรรมดาครับเนี่ยบล็อกธรรมดา แหมเห็นไหม ดูนะครับเนี่ยบล็อกธรรมดาครับเห็นไหม เส้นสังวาลตรงนี้จะสุดแค่ตรงนี้ครับจะไม่มีมาถึงถึงตัวหนุมานเลยครับจะมาไม่ถึงครับ สุดแค่ตรงนี้พอดีครับนี่ตรง ตรงนิ้วนะครับนี่ตรงตรงตรงนิ้วตรงนิ้วแค่ตรงนี้ สุดแค่ตรงนี้ครับ ส่วนเหรียญเมื่อกี้นี่จะถึงถึงช่วงนี้แหละครับถึงตัวหนุมานนะครับถึงตัวหนุมาน อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาครับ อันนี้ก็ทองแดงเหมือนกันครับทองแดงผิวไฟเหมือนกันครับ ทองแดงเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ ค่อนข้างที่จะออกไปทางสีดำแล้วครับ ออกไปทางดำแล้ว ส่วนนี้ยังแดงแป๊ดๆอยู่เลยครับบล็อกทองคำ แดงแบบเหลี่ยมๆเจ้าของเดิมเขาเก็บพระดีครับ มันขึ้นอยู่ที่การเก็บพระด้วยนะบางทีบางคน บางคนบางท่านก็ บางทีก็เอาออกจากซีลแล้วก็ไม่เก็บครับโดนลมโดนอากาศก็จะสภาพแปรเปลี่ยนเป็นธรรมดาครับ มาดูเนื้อทองเหลืองครับ ทองเหลืองก็ จะขายข้างหน้าเหมือนกันครับ ดูอันนี้อันนี้จะซีลดีหน่อยครับ ผมจะซูมให้ดูไกลๆนะครับ อ่าเห็นไหม นี่นะทองเหลืองก็เหมือนกันครับเห็นไหม บล็อกธรรมดาจะสุดแค่ตรงนี้ครับสุดแค่ตรงนิ้วเนาะ ถ้าเป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกสังวาลเต็มก็จะจะยาวมาถึงนี่ยาวมาถึงนี่ครับนี่ ยาวมาถึงนี่ อ่านี่จะสุดแค่ตรงนิ้วนะครับสอยสังวาลตรงนี้นี่ก็เรียกสอยสังวาลครับนี่ตรงนี้ มันสุดแค่ตรงนี้มันจะมาไม่จดกันทั้งนี้ครับนี่ถ้าถ้าบล็อก ทองคำหรือว่าบล็อกสังวาลเต็มก็จะยาวมาถึงตรงนี้ถึงตัวหนุมานครับ ครับ มีเข้ามาอีกสามนะครับมีเข้ามาสามเหรียญมี ทองเหลืองหนึ่งทองแดงสองนะครับ ก็สำหรับพีวีท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันครับ ก็ใครเรียกใครได้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะมาก่อนหรือว่าถามก่อนยังไงครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึงครับ ลืมไปครับพอดี ถ่ายรูปมาอยู่แต่ อ่า นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะ ให้ชมนิดนึงครับนี่ครับ นี่จะบอกนะครับบล็อกธรรมดานี่ครับมีจำนวน นี่ครับนี่จะมีบอกอยู่ อ๋อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับจุดสังเกตบล็อกธรรมดาสังวาลหนุมานจะไม่เต็มนะครับนี่ตอนที่ผมชี้ให้ดูเนาะ ชี้ให้ดูนะครับ ผมชี้ให้ดูจุดสังวาลจะไม่เต็ม นี่ครับ ส่วนบล็อกสังวาลเต็มนะครับจะมีจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับบล็อกสังวาลเต็มเส้นสังวาลหนุมานจะ เต็มทุกเม็ดจนถึงตัวนี่ครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็บล็อกสายฝนนะครับนี่นี่บล็อกสายฝนที่เขาจะวงกลมไว้ให้ดูตรงนี้ช่วงนี้จะเป็นเส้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 นลงมานะครับ เป็นเส้นลงมาบล็อกสายฝนครับ จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับบล็อกสายฝนด้านหน้าจะมีเส้นขน มีเส้นขนแมวตามจุดต่างๆครับอย่างเส้นข้างหน้านี่ครับประมาณนี้ครับนี่ อย่างที่ผมให้ดูแล้วครับ นี่ครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่บล็อกสายฝนจะจะเห็นในเนื้อทองเหลืองเยอะที่สุดครับที่ผมที่ผมเห็นนะครับเนื้อทองเหลืองนี่เยอะมากเลยบล็อกสายฝน ครับจะเป็นเส้นๆคล้ายๆแบบ ผมซูมดูนะครับจะเป็นเส้นนะแต่นี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับมีเส้น จะมีเส้นนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นแบบเส้นเหมือนเหมือน เหมือนรอยตะไบเหมือนรอยเหมือนรอยวิ่งนะครับเป็นเส้นวิ่ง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 แบบนี้ครับช่วงนี้ เพราะว่าอย่างที่แล้วที่ผมส่งให้ลูกค้าไปก็ เป็นบล็อกสายฝนครับ เขาก็นิยมครับ บล็อกธรรมดาก็ถือว่าโอเคนะครับสวยเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าคนชอบครับชอบ นี่นะครับ อันนี้ทองแดงวิ่งวิ่งครับนี่ครับอ่าดูกันอีกเช็คที่ครับนี่นี่ เส้นสังวานเต็มนะครับนี่ สุดถึงตัวน้ำมันเนาะครับนี่ เอาครับสำหรับพี่ปีท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยว มาก่อนได้ก่อนครับก็มาช้าก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเหลือนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ